สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อินเดอร์กลับมาอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะอัดกัน สี่ล้านสองแสนเจ็ดหมื่นคลิปนะคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะ
รอชมกันด้วยนะคะทุกคน
อ่า เราล้อเล่นก็คือคลิปต่อไปก็คือเป็นคลิปของ LingOrm ค่ะ ซึ่งน้องได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ของ Smooth E นั่นเอง
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูโมเมนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นในนาในงานนะคะ
จากช่อง
จากช่องมายาทีวีค่ะ
อืม ค่ะ
ไปค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
<laughs> ไปค่ะ ได้ข่าวว่าหวานแหววมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ
เรือก็คือทำงานหนักมาก
ทำไมอ่ะ
เนี่ย อันเนี้ย
หวาน
ก็คือสุดมาก
หวานแหวว
ขิงแบบสุด
Rapid Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
Guest of Smooth E ของเราในปี สองพันยี่สิบห้านี้ครับ
มาอีกแล้วแบบ โกลโกล
ทำไมเขา glow ขนาดนั้นนะแบบ
ที่ดูแลตัวเอง
มากอุ๊ยแบบ
ออร่าอะไรขนาดนั้น
ใส่ใจในเรื่องของความงามของตัวเอง
ขาวมากเลยเนาะ น้องออมคือแบบ
จริง คือต้องขนาดไหนอ่ะ
มันสว่างมากอะเออ
และแน่นอนครับทุกคนครับต้อนรับทั้งสองท่านสู่เวทีของเราด้วยเสียงดังๆอีกครั้งครับส่งเสียงให้กับ
อันนี้เขาตัดเป็นแบบไฮไลท์ของงานเนาะพี่
ใช่ไหมวะใช่อันนี้ไหมวะลองดูดิคนลองดูดิคลิปนี้กี่นาที
ใช่
ใช่ปะ
สิบห้านาที
ใช่ใช่อันนี้แหละเราจำได้ที่เรายังไม่ได้ดูกันอะ
ทุกคนครับส่งเสียงดังๆอีกครั้งยาวๆให้กับ LingOrm ครับ
สวยมาก
สวยมากค่ะ
คนอะไรใส่ชุดเขียวยังรอด
เออ
สวัสดีครับสวัสดี
ขาวมาก
กว่ามากค่ะ
ครับสวัสดีครับโอ้โห
พี่หริ่งก็เช่นกันค่ะ
สวยไหม
อืม
สวยมากน่ารักมากดูดีมากๆนะฮะลงมาจากข้างบนเหมือนลอยลงมา
พี่หลิงหุ่นดีมากเลย
อ่า แบบนี้เลย
เนาะ
คุณเขามีกล้ามท้องด้วยอะ
นะฮะเอาล่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ทั้งสองคน
อืม
เขินอะ
ทักทายแฟนๆทุกๆคนที่อยู่ที่นี่เลยครับเชิญครับ
ทำไมเขาแบบหุ่นดีขนาดนั้น
คุณเขากินผักสลัดไข่ต้ม
สุด ใจ
เจ้าความรัก
มีงานนี้พูดพร้อมกันแล้วนะ
อืม ต้มหูยาวสามเมตร
ครับวันนี้แฟนๆมาโอ้โหเยอะมากเลยมี inter fan มาด้วยทักทาย inter fan หน่อยดีไหมฮะ
大家好，大家好，
อาเจียฮาง
谢谢你来找我们。
แสดงว่าทุกที่ที่ LingOrm ไปคือ
เนี่ย
เออวันนี้แฟนๆมา
มี
ก็
เยอะมาก
ชาชนชาว
จะมีมา
มารอทั้งสองคน
จีนเยอะ
ใช่
เชื่อว่ามารอมารอนานยังนานแล้วนานแล้วไม่นานคงไม่อยู่แถวหน้าใช่ไหมจ๊ะ
อุ๊ยพี่ๆชาวจีนเขาแบบ
เขาสู้เหมือนกันนะ
สู้เนาะ
เออนี่ไง ringside ringside ตั้งแต่ประตู
มาประเทศไทยบ่อยนะคะ
เออสุดยอดอะ
ห้างเปิดเลยเหรอ
อืม
เรานี่มันสุดยอดนักสู้เนาะเออเอาละ LingOrm วันนี้มาเป็น brand ambassador ของ Smooth E ใช่ไหมฮะต้องถามอย่างนี้เลยว่าทั้งสองคนเนี่ยจริงๆแล้วดูดีตลอดเวลาที่พี่เจอนะที่พี่เห็นนะดูดีตลอดเวลาแต่
จริง
มาก
ทำงานเยอะมากทำงานหนักมากที่เปิดโซเชียลปุ๊บ LingOrm ไปทัวร์ต่างประเทศที่เปิดโซเชียลปุ๊บอ้าวกลับมาแล้วเดี๋ยวไปอีกแล้วอ้าวเดี๋ยวมีอีเวนต์อีกแล้ว
มีวันนี้ไปฮ่องกงนะเราเห็น
ทำไมฮะทุกคนสวย
หรอ
ใช่
ไหม
เขาไปด้วยกันใช่ไหมไม่แยกนะ
สวยดูดีตลอดเวลาดูแลตัวเองยังไง
แยกไหม
ไม่แยกมั้งเหมือนเขาจะมีอีก
หลิงออม
fan meeting อีกรอบหนึ่งอะ
อะไรหลิงก่อนนะดูแลตัวเองยังไงฮะ
อ๋อ
หลิงนะคะหลิงก็จะ นอกจากกินอาหารที่ดีออกกำลังกายแล้วก็ที่สำคัญคือทุกครั้งที่เราไปทำงานเราก็จะแต่งหน้าเยอะก็เลยแบบให้ให้ความสำคัญกับการล้างหน้ามากๆต้องล้าง
อืม
อืม
ให้สะอาด
<laughs>
ให้
<laughs>
ก็ขายนิดนึง
แบบ พยายามทำผิวเยอะๆค่ะ
นิดนึง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะล้างให้สะอาดเนี่ยมันต้องใช้ยังไงฮะต้องใช้แบรนด์อะไรฮะ
หนูชอบพี่หนุ่ยมาก
<laughs>
ขายของเลย
ขำอ่ะ
คุณแดดินนะ
เปิดตัวขายของเลย
ค่ะ
ใช้ใช้อะไรฮะ
<laughs>
หลิงก็ใช้ cleansing oil ก่อน
อ๋อ
ของ Smooth E ค่ะหลอดสีเขียวนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ตามด้วยฟองล้างหน้าที่ไม่มีฟอง
อ๋อ
คุณเรามีเรื่องจะบอก
ว่า
นี่สะอาดแบบนี้นะฮะชอบใจมากๆเลยแล้ว
มันต้องคนละคลิปกับที่เราบอกคุณแน่เลยอะ
หรอ
ก็ทำให้สุขภาพผิ
เออ
ไม่เป็นไรหรอกเราก็ดู
วดีแบบนี้ออม
โอเคเราดูไว้ก่อนนะ
คลิปนี้นะ
ดูแลยังไงอย่างที่พี่บอกไป งานตลอดงานเรื่อยๆงานมาแบบถี่ๆแต่
ก็ลงสองคลิปจุกๆเลย
โอเคได้
สวยตลอดเวลาเหมือนกัน
บอกแล้ววันนี้จะ
ไม่ได้ออกงานนาน
react กันเจ็ดล้านคลิป
สี่ล้านคลิปใช่
เออ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
สี่ล้านคลิปอ่ะ เราพูดโอเวอร์ไปขอโทษค่ะ
ครับครับ
เออ
เนี่ยแล้วก็ขับกันอีกแล้ว
อืม
แล้วก็น่ารักอีกแล้ว
ครับผม
ยืนยันไงช่วยยืนยันไง
ช่วยยืนยัน
พี่พูดพูดพี่พูดออมคงไม่เชื่อต้องให้หลิงเป็นคนพูดนะเนาะ
ครับ
เออสวยไหมสวยไหม
สวยมาก
อ๋อ ดูแลตัวเองยังไงบ้างฮะ
ดูแลตัวเองยังไงใช่ไหมคะ นอกจาก
อื้อหือ
โอ้โห
ใช่ไหมก็คือนอน
ใครกรีดคะน่ะ
อืม
พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็
ฮะ
หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าเสร็จแล้วใช่ไหม ตื่นมายังไง ออกไปนอกบ้านบำรุงและการป้องกันเป็นสิ่งสำคัญ
ต้องยกให้เขานะคะเรื่องการขายของ
แดดนี่เป็นตัว
เออจริง
ทำลาย อันนี้เลยเราต้องคอยปกป้องผิวหน้าเราจากแสงแดดด้วย
นะฮะ
โดยการ
โดยการใช้
Smooth E
Smooth E
กันแดด astaxanthin และบำรุงของ Brush Smooth E
อ่า อ่า นี่แหละถูกต้องพันตัวตรงนี้ฮะ
เออ
ให้รู้เลยว่า Smooth E Cleansing Oil with Serum ของเราตัวนี้มีประสิทธิภาพดีขนาดไหนนะครับอ่าลิปสติกก็น่ารักน่ารัก
อืม ลิปสติกน่ารักมากเลย
อ๋อเขาแบบ
นี่มีกล้องมีกล้องมีกล้องจับอยู่ด้วยครับเออนี่ล่ะ
เว้ยจับวงจับมือนะคุณดู
นี
จังหวะนี้
่
คนก็ต้องกรีดแหละ
อืม
สมมติว่าเราแต่งหน้าใช่ไหมฮะหลิงเนาะเราแต่งหน้าทุกวันอยู่แล้ว
แต่งหน้าทุกวันอยู่แล้ว ซึ่งลิปสติกก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ล้างออกยากมาก
ถูกต้อง
ใช่
แต่ Smooth E Cleansing Oil with Serum
แต่ ทำได้ทำได้ เพราะว่าประสิทธิภาพดีมาก
ชอบอ่ะ
โอเค
ในความขายของของน้องออมอะเนาะ
เชิญเลยฮะช่วยกันได้นะ ถ้าอยากจะให้พี่ช่วยอะไรบอกพี่ได้หมด
ชอบใช่ไหม
ชอบมาก
เลย
เดี๋ยวผมจะถือไม้ให้นะคะ
ครับ
<laughs>
อ่ะเขามีเปิดปิดด้วย
ฮะโอเค
ปกติถ้าทางหน้าหลิงก็จะใช้ประมาณสามถึงสี่ปั๊ม
ครับ
อ่าก็
สามถึงสี่ครั้งนี่วนนี่เริ่มไปแล้วนะเห็นไหม
วน
โหสุดยอดนะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าพวกลิปสติกอะไรพวกนี้เป็นอะไรที่มันติด
ๆล้าง
แล้วก็ล้างออกลำบากเหมือนกัน
ใช่ นี่แค่วนๆก็ออกแล้ว
คุณเขาสวยเนาะมุมมุมเนี้ย
มากค่ะ สุดๆเลยค่ะ
เขาสวยทุกมุมแหละ
ทำไมเขาสวยทุกมุมเลยวะ
ให้มันเป็นนมนม
มันก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำนมนะฮะ
ใช่
แบบนี้
แล้วก็ค่อยๆวนมันก็จะออกออกหมดเลยค่ะ
ว้าวกระดาษทิชชู่ต้องมาละทิชชู่ต้องมาละ
แล้วก็ใช้
ซึ่ง
อ่า
ออมเป็นไงความรู้สึกที่เราเห็นเป็นไงฮะหลังมือของหลิง
ดูนุ่มๆไหมอยากจับ
<laughs> ชอบความชงของดีเจนุ้ยมากเลยค่ะ
ชงเก่งนะ
วันนี้ชีแพรวพราวชีเสิร์ฟ
เอา
ชีเสิร์ฟใช่วันนี้ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟ ชีจ้องใส่เราละเออชีเสิร์ฟชีสมูทตี้เหรอ
เสิร์ฟ ไหน
โยงเก่งมากดีเจนุ้ยสุดยอดค่ะ
เอาลองสัมผัสเลยสิ
อุ้ย
เออ
มาจับสมูทตี้
เออ
ขอดมก่อน
ดมก่อนดมก่อน
อื
อืมเออ
ม คุณฮอปเดี๋ยวนี้
เราก็ตายนะ
แล้วเป็นยังไงอีกเป็นยังไงอีกพอใช้สมูทตี้ล้างแล้วเป็นยังไงอีกฮะ
คุณฮอป
คุณ
นุ่มเลยเนาะ
คุณเหยินแล้วตอนเนี้ยคุณเหยินละ
คุณ
ไม่แห้ง
คุณไม่ฮอปแล้วคุณเหยิน
ฉันไม่ไหวแล้ว
นะฮะนี่ก็คือ Smooth E Cleansing Oil with Serum นั่นเองตัวนี้ล้างเครื่องสำอางสุดยอดดีมากเลย
คุณดูสิ
คุณ
เสียดายจัง
ทำไมอ่ะ
คนอื่นไม่ได้จับ
เนี่ยแล้วเขาจะเริ่มขิงอีกอะ
เออ
เอางี้
อ่ะแล้วก็พี่หนิงก็จะต้องเขินนะ
หลิงใช้แต่ออมชอบอ่า
อืม
นี่
อ่า
แล้วก็เหมือนเดิมเลย แล้วก็เอาน้ำวน
อ่า
มันก็จะสะอาดแหละ
มันสะอาดเนาะมันรู้สึกได้ถึงความสะอาดนะ
ใช่เป็นอ่อนโยนแต่มันสะอาดนะคะ
ครับ
คือคือจริงๆอาจหลายคนอาจจะติดที่แบบมีโฟมออกมา แต่ว่าจริง ๆ อันเนี้ยคือสะอาดเลย
อืม ก็ขายเก่ง
ต้องบอกว่า Smooth E Baby Face
อยู่
เก่งทั้งคู่
Foam เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้นเคยกับคนไทยเป็นอย่างดีอยู่แล้วล่ะเชื่อว่าหลายๆคนต้องได้เคยได้ใช้
ยอมรับ ชาวจีนต้องซื้อแล้วนะคะสมูทอี
ใช่ค่ะ
กันบ้างล่ะนะครับเคยใช่ไหมเคยไหมเคยไหมเคยนี่ซื้อไหมฮะ
ติดไป ต้องแบบจงต้องจับกัน
ซื้อสิรออะไรล่ะใช่ไหม
สกินชง skinship อะเนาะ
อะไรเหมาไหมเหมาเอออ่ะพอมาใช้ New Baby Face Foam ออมเป็นไงบ้างลองสัมผัสอีกสักทีไหม
ถามพี่หลิงก่อนพี่หลิงรู้สึกยังไง หลิงเรารู้สึกสบายสดชื่นเพราะเพราะกลิ่นมันสดชื่นนะเหมาะกับตอนเช้ามาก
อืม ใช่
เออ
<laughs>
หอมเนาะ ใช่
ไม่เหมือนโดนเหมือนปื๊ดแบบเนี้ยปื๊ดแรงๆเงี้ยตะกี้
อ่อนโยน
เราดู react คุณเรา
มันไม่เหมือน
ไม่ไหวอะ
มีความสุขมากเลยอะ
แมนเลยตะเกียบภาพ
น่ารักจัง
ทุกคนดูนะคะคนข้างๆเรา
ขอโทษนะมันแบบออกอาการมากไปหน่อย
เหมือนจะดูดทั้งมือเขาเข้าไป
คนข้างๆเราทุกคนดูนะ
อุ้ย
โอเคภาพรวม
ออกอาการมากไปเหรอ
เมนเขาไง
ลิงลิงครับภาพรวมหน่อยในการทำความสะอาดด้วย Smooth E
ค่ะภาพรวมก็คืออ่อนโยนนะคะค่อยๆนวดนวดมันจริงๆมันเหมือนแอบสปานิดๆนะคะตอนตอนที่ใช้ oil แล้วก็ล้างออกคือ
สวยเกิน
สวยมากเลยอะ
สะอาดหมดจดแล้วก็อ่อนโยนไม่ไม่แห้งค่ะไม่แห้งตึงนะคะ
จริง ทำไงเราสวยแบบเขา
พบหมอค่ะ
แค่นี้ก็พอแล้ว
หมอเท่านั้นที่ช่วยเราได้
ประสิทธิภาพดีอ่อนโยนและเห็นผลนี่แหละฮะทุกปรบมือให้หลิงหลิงเลยได้ไหมฮะอุตส่าห์เดินมาให้เราดูตรงนี้ เหลือออมแล้วล่ะเมื่อกี้ออมบอกว่าเน้นเรื่องการบำรุงแล้วก็
<laughs>
คุณฮึบเดี๋ยวนี้
คุณฉันดูไม่ได้
<laughs>
เริ่มต้นจากอะไรดีฮะออม
คุณเขาแบบ
คุณดูไปกี่รอบแล้วสารภาพมา
ฉันยังไม่ดูเต็มๆเลย
เหรอ
นี่คือ
ฉันแค่แบบดูในทวิตเตอร์อะไรเงี้ย
Miracle Serum นั่นเอง
อ่า
นะฮะ
Right หน้า
แดดินอยู่นะ
ถูกต้อง
ก็ฉัน
สิ้นชีพเลยทีเดียว
ก็ฉันจะมารอดูกับคุณไง
หน้าขาวกระจ่างใสขึ้นมานะครับล่างแล้วก็บี
สิ้นชีพไปเลยทีเดียว
สาม นั่นเองอ่า
อ่ะ หลิงจะช่วยสะอาดได้ไหม
อ่า
เออ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่ไง
คือหลังจากที่หน้าเราสะอาด
น่ะคุณดูตีคนนี้นะยังกรี๊ดขนาดนั้นเลย
ค่ะหลังจากที่หน้าเราสะอาดแล้วเราก็จำเป็นต้องบำรุงหน้าตอนเย็นทุกวันด้วย
<laughs> อืม
ครับ
อ่าฮะ
อ่า ซึ่งก็มีทั้งหมดสี่สูตรนะฮะวันนี้สูตรที่เอามาโชว์กันก็คือเป็นสูตรที่เพิ่มความขาวกระจ่างใส
แด
ใช
นั่นเอง
ดิน่
ใครต้องการเรื่องริ้วรอยก็มีใครต้องการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวก็มีเช่นกัน
ตอนแรกเรานึกว่านี่คือคลิปที่เล่นเกมเราจะเลยให้คุณคุณดูเราขอโทษด้วย
อ๋อเหรออ๋อเหรอ ไม่เป็นไร
อ่อนโยนแล้วก็
อ่อนโยน
มันก็คุ้มค่านะคะ
มันคุ้มค่าอยู่นะ
น้ำเลยค่ะเซรั่มน้ำน้ำเลยนะคะ
หา
เนี่ยใช้
สบายเลยเนาะเออ นี่
ประมาณนี้ค่ะ ใช้แล้วผิวหน้าฉ่ำ glow
เออ
<laughs> คุณดูคุณดูคุณหลิง
เอออะ
หลังจากที่เราบำรุงเสร็จแล้ว
บำรุงเสร็จแล้วเป็นยังไงต่อ
เนี่ย เอาแต่งหน้าไปต่อ
หลิงหลิงดูซิซึมหรือยังฮะซึมหรือยังหลิงหลิงช่วยหน่อย
ขอบคุณดีเจนุ้ยค่ะ
อ่ะ
เออ
จัดไป
เหยินแล้วค่ะ
Smooth E ทำได้ I love
อ่ะส่งเราไปอีก
อ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเดิน
เรามาดูเขารักกันแหละ
ไม่เกิน
เออ
ใช่พอบำรุงเสร็จปุ๊บอ่า
พอบำรุงเสร็จปุ๊บออกจากบ้าน
ปัญหาของผิวที่หนักที่สุดคือแสงแดดนั่นเองทั้งริ้วรอย
ใช่ค่ะ
อืม
ฝ้ากระต่างๆนานา
เราซื้อมาใช้ไหม <laughs> เริ่มเริ่มตรงนี้
เริ่มละเริ่มละเริ่มละ
ซึ่งนี่คือ Smooth E Sun
เออคือเป็นทาสการตลาดแล้ว
เออ
Astaxanthin นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะมีส่วนช่วยในการ
มันก็ต้องละปะ
เลยก็ต้องแล้วไหม
ขายดีขนาดเนี้ย
หน้าเราจะได้เด็กตลอดไปค่ะแล้วก็
ครับ
กันแดดเป็นสิ่งสำคัญมากนะทุกคนเราจำเป็นต้องทากันแดดก่อนออกจากบ้านขอต่อสอนเอามา
ใช่ครับ อ่าเอ นะฮะ
แล้วก็มี ความพิเศษของเขาคือเขาซึมไวใน ห้า วินาที
อ่า
หมายถึงถ้าแบบมาใน area ที่ใหญ่กว่านี้มันจะแบบนึกออกว่า
เข้าใจฮะเข้าใจฮะ
อ่าเนี่ย
ชอบอ่ะ
ขาย
จะซึม
ขาย
เก่ง
ให้ดู
เก่ง
ให้ดูเนื้อก่อน
เนาะ เออ นี่ปรบมือมีปรบมือมีปรบมือ
อือหือ
สำหรับคนที่ไม่ชอบทาครีมสำหรับคนที่ไม่ชอบทาครีมนะคะก็คือใช้สองอันนี้ได้เลยเพราะทั้งคู่อ่ะใช้แล้วไม่เหนียวเหนอะหนาเลย
อืมอืมซึมไวนี่ที่ดูไกลๆพี่
พรุ่งนี้ซื้อสมุดอีใช้
ใช้เลยพวกเนี้ย
ดูเห็นเลยนะว่ามันซึมแล้วแล้วมันเข้ากับผิวแล้วแต่หลิงหลิงที่ยืนใกล้ๆตรงนี้เห็นแล้วเป็นยังไงฮะหลังจากทากันแดด Smooth E แล้ว
หลังจากทากันแดดแล้วรู้สึกว่าผิวเนียน
อ๋อ แล้วยังไงฮะแล้วยังไง
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วยังไง
ฉันขำแม่แม่วะ
สบายดูรู้สึกว่าผิวของออมสบายขึ้นไหมฮะ
รู้สึกว่า วางใจได้เพราะว่าน้องออมมี Smooth E ปกป้องแล้ว
เออ
ขาว
เออ
ดูก็รู้ว่า ใช้กันแดดบ่อยใช้เยอะ ขาวเวอร์
แต่ข่าวจริงข่าวเวอร์
ฝากแฮชแท็กด้วยนะฮะ
อ่า
Smooth E X
อ่า
แสดงว่ากำลังจบคลิปแล้ว
หลิงออม
ประมาณนี้ประมาณนี้
เขาถ่ายรูปรวมกันแล้ว ซึ่งเป็นคลิปที่ <laughs> ไม่ใช่ที่ฉันบอกฉันขออภัยด้วย
เออ
ฉันอยากให้คุณดูคลิปที่เขาเล่นเกมอะ
ก็ได้สิ
คุณดูต่อได้ไหมล่ะ
ก็ต่อเลยได้ปะล่ะ
<laughs> ก็สักล้านสี่ล้านคลิปที่เราบอกเลย
เออก็ได้สิ
สี่ล้านสองแสนเจ็ดหมื่น
ทุกผลิตภัณฑ์
คลิป
จัดไปเลย
ของ Smooth E
ขออนุญาตพิงนะปวดหลัง
ที่เป็นนวัตกรรมเวชสำอาง
ปวดคอวันนี้
เอออิจฉาผู้บริหารเนาะเอา
ที่ช่วยดูแลผิวบอบบางให้กลับมาสวยสุขภาพดีแบบยั่งยืนนะครับ
เออ สวยมากค่ะ
กับสาม step ในการดูแลผิวทั้งล้างบำรุงและปกป้องนั่นเองกล้องหลังครับกล้องหลัง ครับ ได้ไหมฮะได้เลยฮะ
อยากถ่ายรูปด้วยกับเขาบอก
ฝั่งนี้นะโอเคนะ เดี๋ยวดูนับหนึ่งสองสามนะโอเคพี่พร้อมนะโอเคถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม Smooth E เย้
ดีเจนุ้ยก็เก่งเนาะเพราะว่ามีหลายงานมากเลยนะ
อืม ใช
คุณผู้บริหารทุกท่านครับขอเสียงปรบมือกับผู้บริหารทุกท่านด้วยครับ
่
หลายงาน
ขอบคุณครับ
ดีเจนุ้ยคือได้แบบ
งานเยอะมาก
ขอบคุณครับ
ได้งานของศิลปินเกาหลีเยอะเหมือนกันน่าอิจฉาเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเชิญผู้บริหารของเราพักผ่อนก่อนนะครับ ลงพักก่อนนะครับ
ใช่ แต่คือเป็นภาระหน้าที่ที่หนักเหมือนกันนะคุณถ้าดราม่า
และแน่นอนครับกับ brand ambassador ของเรา
อืมเนาะเออแต่ก็กลัวดราม่าเหมือนกัน
ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คือ ใช่
และแน่นอนครับ brand ambassador ของเรานะ new face ของ Smooth E ของเราฮะหลิงออ
เย
ม
้
เดี๋ยวท่านหลิงออมและผู้บริหารของเราจะไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวเชิญได้เลยนะครับ
เกียร์ทีละ เย้
เบรกเวทีครู่เดียวครับ
อ๋อเบรกไปสัมภาษณ์
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด lucky fan เตรียมตัวให้ดีฮะกับช่วงต่อไป
อืม
เชิญเลยครับเชิญเลยฮะ
คุณรู้สัมภาษณ์ยัง
ยัง
ทำไมคุณไม่ดู
ก็รอมาดูว่าคุณไง
เอาเหรอ เราจะเอาสัมภาษณ์เขาด้วยใช่ไหม
เห็นผ่านๆแล้วก็รีบเลื่อนไงเผื่อมาดู react
โอเค
ด้วยกัน
อันนี้เขาน่าจะไม่ไม่มีตรงสัมภาษณ์หรอกมั้งค่ะอาจจะแบบถ่ายรูปปะ
อ๋อถ่ายเฉย
เพราะว่าเหมือนเขาแยกคลิปไว้อีกอันนึงอะ เนี่ยคลิปเนี้ยที่เราจะให้คุณดูอะ
ๆตายแน่เลยคุณ
<laughs> โอ้ยสวย <laughs> อุ้ยทำไมสวยขนาดนั้นล่ะ
เขายืนอยู่แค่นี้แหละ ยืนแค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ
จริง
หลิงก็ออมพี่ขอนิดมาตรงนี้นิดนึงจะได้หลบไมค์หน่อยหนึ่งทั้งคู่เลยค่ะมุมนี้นิดนึง ออมไอ้หลิงเดินดีๆลูก
งามมากค่ะ
งดงามมากค่ะ
เราก็นั่งดูนิ่งเลยค่ะเนี่ยแบบ
ก็
ตะลึงในความสวย
ตะลึงในความสวย
<laughs> ตะลึงในความสวย
ในความสวยนี้
สวยจริงๆคือแบบอันนี้คือดูจอใหญ่ของบ้านนี้
สวยมาก <laughs>
ใหญ่โตความสวยใหญ่โตมาก
ความสวยใหญ่โต
จอคุณเท่าไหร่นะลืมอีกแล้ว
จำไม่ได้เหมือนกันคุณ
คุณนะ
ค่อยอินเสิร์ตแล้วกันเนาะ
<laughs> จ้ะได้จ้ะ คือแบบ เต็มตามากเลยค่ะตอนเนี้ย
ความสวยมันเข้าตาความสวยมันเต็มตา
จอที่บ้านเขาอะนะ ใช่
อ่ะจบแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคประมาณนี้เย้
จริง คุณจะดูต่อหรือไม่หรือคุณจะอีกคลิปหนึ่ง
อีกคลิปหนึ่งดีกว่าเนาะ
โอเค
ก็ประมาณนี้อันนี้เป็นคลิปคล้ายๆว่าเป็นช่วงที่โปรโมทสินค้าของแบรนด์
ค่ะ ใช่โปรโมทสินค้าแต่ตอนแรกเราให้ดูตอนเล่นเกมแต่เราดูผิด
อ่ะไม่เป็นไร
<laughs> ขออภัย
โฟร์ เค เหมือนกันความสวยเหมือนกันค่ะก็เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเนาะเป็น
ค่ะ
อีพีสองแล้วกันนะคุณ
ใช่ค่ะ อีพี สองได้ค่ะ
ของงาน Smooth E เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคตามไปดู อี พี สองกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ไปดู อี พี สองกันนะ
ค่ะเจอกันค่ะ